สวัสดีครับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆ สวัสดีครับทุกคนทุกท่านที่ติดตามช่องสูตรหวยเพื่อนบ้าน วันที่เก้าที่ผ่านมานะครับเป็นทั้งลาวและฮานอย ฮานอยพิเศษนะครับเข้าสูตรเดียวนะครับเด่นบน ฮานอยปกติ เข้าเด่นบนเด่นล่าง เด่นบนล่าง สองตัวบนชุดเด่น สองตัวล่างชุดรอง ฮานอย วี ไอ พี เข้าเด่นบนเด่นบนล่างสองตัวบนชุดวัดใจ เวลาพัฒนานะครับ เข้าเด่นบนเด่นล่างเด่นบนล่าง สองตัวล่างชุดวัดใจ คลิปนี้ฮานอยปกตินะครับสิบสิงหาคม วันที่ผ่านมานะครับวันที่เก้าบนออกหนึ่ง หนึ่งสี่สองนะครับ ล่างสามสาม เบิ้ลมาล่างนะครับ สูตรที่เราให้ไว้เข้าเด่นบนเลขสี่เด่นล่างเลขสาม เด่นบนล่างเลขสาม สองบนชุดเด่นนะครับสองสี่ สองตัวล่างชุดรองนะครับเป็นการเบิ้ลนะครับสามสาม เด่นบนนะครับเข้าเลขสี่เลขสี่มาหลักสิบบน เด่นล่างนะครับเข้าเลขสามตัวเน้นนะครับเลขสามมาสองหลัก สิบล่างหน่วยล่าง เด่นบนล่างเลขสามนะครับสองหลักนะครับสิบล่างหน่วยล่าง สองตัวบนนะครับ สี่สองสองสี่อย่าลืมกลับกันด้วยนะครับ ชุดเด่นตัวเลขสีเหลือง ถูกนะครับ สองตัวล่างนะครับชุดนี้ที่ให้ไว้ สามสามนะครับ มาเบิ้ลเข้ากันเบิ้ลจะเป็นชุดรองตัวเลขสีขาว ก็ผ่านไปแล้วนะครับงวดก่อนถ้าพร้อมแล้วไปรับชมสูตรของวันที่สิบสิงหาคมกันเลยครับ ฝากกดติดตามนะครับกดไลค์กดแชร์ช่องสูตรหวยเพื่อนบ้านด้วยนะครับ แอดไลน์มาพูดคุยกันได้นะครับที่ แอท แซด ดี แปดแปด คำเตือน สูตรหวยที่นำมาแบ่งปัน เป็นข้อมูลทางสถิติและความน่าจะเป็น เพื่อใช้เป็นแนวทางสำหรับใช้ในการเสี่ยงโชคเท่านั้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับ ขอให้ทุกคนทุกท่านโชคดีครับ ก็ฝากกดติดตามนะครับ กดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ ช่องสูตรหวยเพื่อนบ้านนะครับ จะมีแนวทางมาแบ่งปันกันนะครับ ทุกงวดฟรีๆ เน้นไปที่หวยลาวกับหวยฮานอยนะครับ หวยลาวเป็นหวยลาวพัฒนานะครับ ทุกวันจันทร์พุธศุกร์หวยลาวจะมีด้วยกันสองคลิปนะครับ เป็นชุดกับสูตรปักหลัก แล้วก็หวยฮานอยนะครับ มีทุกวันนะครับสามฮานอยนะครับ พิเศษ ปกติแล้วก็ วี ไอ พี สำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อน ขอให้ทุกคนทุกท่านโชคดี ร่ำรวย ถูกหวยกันทุกคนนะครับ ไว้พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ